สวัสดีค่ะ อยู่กับเยริมขี้เที่ยวอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะดูแปลกตาหน่อย เพราะเป็นช่วงใหม่ของเราคือช่วงเยริมขี้แดก แต่แดกในที่นี้เราจะหมายถึงการกินนะคะ ไม่ใช่พูดไม่เพราะ เราอยากให้ลิงก์กับช่องของเราค่ะ
Okay.
และเทปนี้เราจะพาไปกินร้านธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาณที่นี้หมายถึงอร่อย รสชาติดี ราคาไม่แพง อิ่มคุ้ม จะเป็นร้านไหนไปกินกันเลยค่ะ
แอน ตอนนี้อยู่กับช่วง
เยริมขี้แดก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ปากน้ำตอนนี้เราอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการบ้านเราเองนะคะ
ปากน้ำ แยกหอนาฬิกา
อ๋อ
วงเวียนและเลี้ยวซ้าย
ต้องถาม
มาท้ายบ้านนี่ ถนนท้ายบ้านซอย16ไหมเห็นเปล่าไม่รู้เห็นเปล่าไม่รู้นะ เอาเป็นว่าท้ายบ้านซอย16แล้วกัน เนี่ยแล้วก็ ตรงแยกนี้พอดีเลย นี่ ร้านนี้บอกเลยเด็ด
ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจพัทนะคะ ทุกคนแล้วก็ร้านเนี้ยเด็ดของเขาคือโจ๊ก โจ๊กเขาอร่อย เพราะเราเคยมากินแล้ว แล้วก็มี
โจ๊กแบบไม่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะนุ่ม
เหมือนโจ๊กฮ่องกงอ่ะเหมือนโจ๊กฮ่องกงอ่ะแล้วก็มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เกาเหลาเลือดหมูโอ้โหเด็ดทุกอย่างเอาง่าย
ร้านนี้เด็ดร้านนี้เขาจะเปิดก็คือบ่าย 3ถึงตี 4บ่าย 3ถึงตี 4นะคะแล้วก็จะอยู่ทุกวันอาทิตย์ค่ะไปทุกคนตามมาเร็ว
ไปดูเลยดีกว่า แล้วจะบอกว่าเกี๊ยวกุ้งนี่นะเขาบอกว่าเต็มคำนะ นี่คือชาวแก๊งของเยริมขี้แดกมาดูว่าจะกินอะไรกัน แผนกจดแผนกจด
เว้ฝั่งนู้นเขาสั่งไปแล้วนะคะก็เหลือฝั่งเรามีข้าวหมูกรอบพิเศษหนึ่งคนนี้กินข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็ก๋วยจั๊บนี่
ใครกินคนนี้เหรอ นี่บอกให้เห็นเขาผอมๆเงี้ยนะ
เขาเรียกว่า
กินหนัก
โคตรแดก กินก่อนแล้วค่อยเอาแล้วกัน
นั่นเรียบร้อยเจอป้าโมโหเข้าไป มาแล้ว
ข้าวเปล่าไหม
นี่เกาเหลาข้าวเปล่าไหมต้มเลือดหมูอ่ะ
โจ๊กใครอ่ะ
นี่ต้มเลือดหมู ไงเด็ด
โจ๊กใครอ่ะ
โจ๊กใส่ไข่โอ้โหนี่ก็รีบ ขอโทษนะครับ จะถ่ายก็โหรีบดึงไปเลยอ่ะกลัวไม่ได้กินนะ
เดี๋ยวก็มีผู้ชายมาจีบหรอก
ข้าวหมูแดงข้าวหมู แดง อันนี้เกาเหลาเลือดหมู อันนี้ของวิว ไม่กินเผ็ด วิวไม่กินเผ็ด สั่งข้าวหมูกรอบ
ไม่ฉีดน้ำปลา
นี่โจ๊ก
รักสุขภาพ
ปลารักสุขภาพ <laughs> มาแล้ว เมนูอะไรนะ เกี๊ยวกุ้ง ไหนตักขึ้นมาสวยๆดิ
สวยได้แค่นี้ค่ะ พิเศษ
นี่อะไรเอ่ย
หมูกรอบปกติเลย
อ๋อข้าวหมูกรอบปกติ ข้าวหมูกรอบพิเศษนะเนี่ยปกติกับพิเศษมันจะต่างกันเนี่ยจานนะ อันนี้พิเศษเป็นถ้วยเลย
โอเค
สุดยอดเลย นั่นแน่ นี่ของเยลิมข้าวหมูแดงธรรมดา
ใช่ชอบกินร้านนี้มากเลยเพราะว่า อร่อยต้นหอมก็เยอะ
นี่
เดี๋ยวเราใส่
ทีเด็ดที่นี่ครับไม่ห่วงต้นหอม
Okay.
นี่ดูจาก ถือเต็มมือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้อะไรเนี่ย
บะหมี่เกี๊ยวหมู
บะหมี่เกี๊ยวหมู อันนี้ก๋วยจั๊บนะ ไงครับก๋วยจั๊บ น่าทานนะ ขอบอกว่าเครื่องในที่นี่ไม่มีเหม็นนะครับ เด็ดมากๆ ไม่เหม็นสาบอะไรทั้งนั้น
Okay.
เริ่มร่อยหรอแล้ว เริ่มร่อยหรอแล้วนะครับ นี่โอ้โหไปหมดแล้ว ไม่เหลือ บอกแล้ว
จานรั่วพี่
อืม
อร่อยมากๆ
อร่อยมากเลยค่ะ
เจบอกเดททีเด็ดอีกอันหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง น้ำเก๊กฮวย อร่อยไม่หวานมาก ขอชิมหน่อย อันนี้ยังไม่ปรุงนะคะ คือแบบ น้ำเขาอะเข้มแบบเข้มข้นอะขนาดยังไม่ปรุงอะ
น้ำเขากลมกล่อมอะ
อืม
Okay.
เดี๋ยวหมดอ่ะขอกินเถอะ
โอ้โห นี่เป็นไง ตัวจริง ตัวจริงเรื่องเส้น โอ้โห กินเป็นราเมงเลย ให้
อร่อยครับ ดี
Okay.
ต้องกินให้หมดเลย ตอนแรกกินไม่เป็นหรอก แต่ป๊อปสอน จากนั้นเนี่ยกินตลอดเลย หมดเกลี้ยง สั่งอะไรสั่งเบิ้ลป่ะสั่งอะไรต่อสั่งอะไร
เริ่ม ข้าวต้มปลา
ชอบกินข้าวต้มปลา นี่ค่ะข้าวต้มปลา ที่ป๊อปสั่ง
ใส่รสเจียวด้วยนะ
พริกไทยอยู่ไหน
จับตาดูให้ดี
ไข่เข้าตา
โบกมือหมด เปลี่ยนสีอะพี่
เป็นไงบ้าง
เต้าเจี้ยวเด็ด
คือบอกเลยว่าร้านเนี้ยอยู่ดีๆเราก็แบบขับผ่านมาเจอค่ะทุกคนแล้วก็แบบ
หาของกินตอนคืนนะ
เออ
แล้วก็
แล้วขับผ่านแล้วตั้งใจว่าแบบ
เราจะไปอีกร้านหนึ่ง แต่เราขับมาเจอร้านนี้
เต็มหน้าเลย กินกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขอคนละ2คำให้นิยามกับร้านนี้ให้นิยามร้านนี้2คำ
เฮ้ยสองคำเองเหรอครับอิ่มคุ้มหรือยัง
2คำ
ครับ
คำเดียวเอง
อร่อยครับ
วิว
ร้อยแรงครับ
อ๋อร้อยแรกเลย
ร้อยแรก
ไอซ์ขอ2คำ
เก
มาแล้ว
สวย
ดูสวย
อิ่มอร่อยครับ
เออเอ้ย3คำ
สามไม่เกี่ยว
อ่ะ
ที่สุด
ที่สุด
ของพยางค์สุดท้ายครับ
อ่ะ
ใครจ่าย
ใครจ่าย
สองคำ
ขี้แดก ยอดเท่าไหร่คะ
232 บาทจ้า แล้วไหนจะไม่เป็นช้าเนี่ย
เนี่ยป่ะใช่เปล่า
โอเค
โอเค
ป้าจำไม่ดีนะป้าดูดีๆโอเคโอเครู้เรื่อง
เสียเงินโอนครับ เงินสดไม่มี
ครับ
โอนตลอด
ใช่ครับที่ไหนให้โอนเป็นเสียครับที่ไหนไม่ให้โอนเป็นยาจก
นี่ถึงว่าโอนในนั่นตลอดเลยนะ
วิโก้ไลฟ์
วิโก้ไลฟ์ โอนตลอด เห็นคนไหนผมสั้นใส่แว่นไม่ได้เลยโอนตลอด
ติดต่อมาได้นะครับ
โอนไว
ชอบได้ไงจ๊ะ หล่อเนี่ยหาที่ไหนได้เลย
ใช่ เนี่ยใส่แมสเหมือนพี่ดูเลยอ่ะ
พี่ดูเลยเหรอ
ดูดีอะก๋วยเตี๋ยว เรียบร้อยครับเป็นไงเยลิมทุกคนอิ่มเอม
ก็ ทุกคนอิ่มเอมหมดแล้วค่ะ
น้ำหนักขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงเยริมขี้แดกนะคะ เราจะมีนี่น้องปลาค่ะ เดี๋ยวจะไปขี้แดกกับเราทุกที่เลยปิดเลย
วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับร้านเจ๊พัดนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันร้านต่อไปอย่าลืมติดตามนะคะ
เจอกันคลิปหน้าเราจะพาไปแดกที่ไหนกับเยลิม
ตามเลยขี้แดก
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์